ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
แบบที่พูดไป จริงมันก็คง ใจ หัวใจ
ทีมของคุณพ่ายแพ้ ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ภารกิจ ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ต้องยอมกลืน
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ที่เคยพูดไว้ ใจตัวเองไม่เก่ง
ขว้างระเบิดไปแล้ว
แค่เธอพูดจา ให้กัน ก็เพียงเท่านั้น
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
กี่ครั้ง
Affirmative.
ต้องเดินคนเดียว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
จะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
อยากมีใครมาเคียงข้างกัน แต่ไม่รู้ว่าคนนั้น ฉันจะอยู่ที่ไหน อยากเจอกับคนที่เป็นครึ่งหนึ่งของใจ มีใครเห็นเขาบ้างหรือเปล่าฝากเพลงแทนคำมากมายช่วยบอกเรื่องราวให้เขารู้ว่ามีฉันที่รอตรงนี้ มีไหม ใครสักคนที่เคียงข้างกัน คนที่จะแบ่งปันรับฟังทุกอย่าง
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไม่ว่าจะดีจะร้าย คนที่เข้ามาเติมหัวใจ คนที่ทำให้ชีวิต สดใส วัน วา
Enemy down.
น คนที่เป็นครึ่งหนึ่งของใจ ใครเห็นเขา มากมายช่วยบอกเรื่องราว
ภารกิจลุล่วง
เขารู้ว่า
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มีฉัน ที่รอตรงนี้ ใช้ชีวิต
Affirmative.
คนเดียวแม้กลัวจะเหงา ไปรักเมื่อไรในใจอยากร้องไห้ จะได้เจอรักจริงเมื่อไร กลัวมันจะสาย
Enemy down.
อยากพบแล้วจริงๆมันเหงาจนทนไม่ไหว เจอกับคนที่เป็นครึ่งหนึ่งของใจ มีใครเห็นเขาบ้างหรือเปล่า แทนคำมากมายช่วยบอกเรื่องราวให้เขารู้ว่ามีฉันที่รออีกคนที่เป็นครึ่งหนึ่งของใจ มีใครเห็นเขาบ้างหรือเปล่าฝากเพลงแทนคำมากมายช่วยบอกเรื่องราวให้เขารู้ว่ามีฉันที่รอตรงนี้ ฝากเพลงแทนคำมากมายช่วยบอกเรื่องรา ให้เขารู้ว่ามีฉันที่รออยู่ตรงนี้
ทำไมใครที่เคยผ่าน เป็นเพียงคนที่เดินผ่านหรือเพราะว่าฉัน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไม่ดี ทำไมใจที่ให้ไปทุ่มเทยังไงก็เสียใจไม่ว่าทำยังไง
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ระเบิดไปแล้ว
Man down.
ระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ใจ
ระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เพราะอะไร คำถามที่ในหัวใจถูกเฉลยทุกคำข้างใน เมื่อ
ระเบิดไปแล้ว
มายืนอยู่ตรงนี้ คำถามที่มันคาหัวใจตั้งแต่วัน
ทีมของคุณพ่าย
นั้น หมดคำถามในเวลาที่ฉันได้รักเธอ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เข้าใจแล้วว่า
ระเบิดไปแล้ว
และทุกอย่างที่ต้องเจอ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
แค่เป็นเส้นทางที่พาให้ฉันได้
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down.
กับรักที่เป็นของจริง
ระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
นะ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 
ขว้างระเบิดไปแล้ว
คนที่ใครบอกไว้ วันดีๆที่ วันร้ายๆได้พ้นผ่าน ยิ่งเคยช้ำใจเท่าไรยิ่งรู้ว่าเธอมีค่าแค่ไหน และจะรักรักเธอ ให้นานได้แต่สงสัย ว่าทำไม คำถามในใจมากมาย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฝ้าถามว่าเพราะอะไร แต่คำถามที่ในหัวใจถูกเฉลยทุกคำข้างใน เมื่อ วันที่เธอมายืนอยู่ตรงนั้นเข้าใจแล้วว่าน้ำตาและทุกอย่างที่ต้องเจอแค่เป็นเส้นทางที่พาให้ฉันได้พบเธอ กับรักที่เป็นของจริงการรอคอยที่แสนยาวนานการเดินทางที่แสนยาว